อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ กับคุณครูพี่อุ้ง วันนี้คุณครูพี่อุ้งก็จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะคะ ซึ่งเป็นคาบที่สามแล้วนะคะ ที่เราได้มาเจอกับคุณครูนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็มาดูกันก่อนนะคะ ว่าคำว่าเทคโนโลยีคืออะไร เทคโนโลยีนี่นะคะ เขียนแบบนี้นะคะ เทคโนโลยีก็คือ การที่มนุษย์นำสิ่งของอย่างหนึ่งไปประดิษฐ์ ด้วยการใช้ความรู้ของมนุษย์เนี่ยนะคะ ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นสิ่งของอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์อย่างเช่นอะไรบ้าง ออย่างเช่น การทำโทรศัพท์มือถือ การ ผลิต ประดิษฐ์ เครื่องซักผ้าขึ้นมาแบบนี้เขาเรียกว่าเทคโนโลยีนะคะ จากที่เราซักผ้ากับมือนะคะ จากที่เรา ใช้พัดลมแต่ก่อนก็พัดกับ ใบลานนะคะ ใบลานพัดกับกระดาษแบบนี้เปลี่ยนมาเป็นการใช้พัดลมแทนนะคะ ต่อไปคำว่าสารสนเทศคืออะไร สารสนเทศก็คือการ ที่มนุษย์เหมือนเดิมนะคะ นำข้อมูลต่างๆมาเก็บรวบรวมไว้ มีการประมวลผล มีการคิดวิเคราะห์นะคะ หลังจากนั้นก็สรุปผลขึ้นมาเขาเรียกข้อมูลสารสนเทศนั่นเองนะคะ วันนี้มาดูนะคะว่าเทคโนโลยีสารสนเทศเราจะใช้ยังไงให้มันปลอดภัยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเรา ข้อมูลส่วนตัวของเรามีอะไรบ้าง รูปถ่ายก็เป็นข้อมูลของเรานะคะ รูปถ่ายของเราก็เป็น รูปถ่ายของเราจะเป็นของเพื่อนไม่ได้นะคะ เลขบัตรประชาชน พาสปอร์ต สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา อาจจะเป็นของพ่อแม่เราไม่ได้ เป็นของน้องเราไม่ได้นะคะ ของของเราก็เป็นของเรานะคะ มีอะไรบ้างที่ไม่ควรเปิดเผย อ่าทำไมเราไม่เปิดเผย เพราะเราต้องเก็บไว้เป็นความลับนะคะ อ่า เพื่อไม่ให้ผู้อื่นนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม หรืออาจจะ ถูกสวมรอยนำไป ใช้ข้อมูลในทางที่ไม่ดีนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้าง ตอนนี้รัฐบาลก็ให้โครงการคนละครึ่งมานะคะ เวลาเข้าไปสมัครก็ต้องใช้เลขบัตรประชาชน จะต้องมีการสแกนหน้านะ สมมุติว่าถ้าเราทำบัตรประชาชนของเราหายไป บางทีก็โดนสวมรอยได้นะคะ เขาเอาสำเนาบัตรประชาชนเราไปถ่ายเอกสาร แล้วก็เขาอาจจะใส่ข้อมูลลงไปกรอกๆเวลาสแกนหน้าเขาก็เอารูปถ่ายนั่นแหละมาสแกนนะคะรูปถ่ายที่เป็นรูปถ่ายสีหน่อยมาสแกนกับโทรศัพท์นะใน TikTok เนี่ยก็ทำได้นะคะทำได้อ่าเขาบอกแล้วถ่ายตัวจริงไม่สำเร็จสักทียืนยันตัวตนไม่ผ่านแต่พอไปถ่ายกับรูปรูปภาพนะคะ ผ่านเฉยเลยนะคะอ่าดังนั้นเราก็ ระมัดระวังให้ดีนะคะตอนตอนแรกเนี่ยเรานึกว่า บัตรประชาชนที่เป็นรูปหน้าของเราเนี่ยข้อมูลตรงนั้นสำคัญนะคะแต่เดี๋ยวนี้นะคะข้อมูล ด้านหลังด้านหลังบัตรประชาชนที่เป็นตัวเลขข้างหลังนะคะ สำคัญเหมือนกันนะคะเราอย่าเพิกเฉยด้านหลัง นะคะเพราะว่า เขามีการกรอกรหัสเลขบัตรด้านหลังประชาชนด้วยก็ระมัดระวังให้ดีนะคะ เขาถ้าเราคิดว่าเราเก็บข้อมูลไว้ไม่ได้กลัวบัตรประชาชนหายอะไรนะคะเราก็ เก็บไว้ที่พ่อแม่ของเราก่อนก็ได้นะคะไม่ต้อง ไม่ต้อง พาพกติดกระเป๋าไปเพราะว่าบางครั้งมันอาจจะทำหายได้นะคะต่อไปมาดูข้อที่สองอ่ะยกตัวอย่างก่อนนะคะยกตัวอย่างตัวอย่างข้อมูลส่วนตัวก็ มีเลขบัตรประชาชนขนาดว่าคุณครูเอามาจาก Google นะคะเขายังปิดตัวเลขเลยนะคะเพราะถ้าเขาสุ่มๆไปอาจจะไปโดน เลขบัตรประชาชนของคนอื่นก็ได้เขาก็เลยใส่รูปแบบนี้มานะคะแม้กระทั่งรูปเนี่ยเขาก็ให้ มาแบบนี้ไม่มีหน้าไม่มีตาเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเหมือนกับคนอื่นนะคะ ต่อไปอันที่สองคือสำเนาทะเบียนบ้าน ที่อยู่เป็นข้อมูลด้านในนะคะก็สำคัญเหมือนกันนะคะถ้าสำเนาทะเบียนบ้านหายเนี่ยต้องไปแจ้งความแล้วก็ต้องไปทำใหม่นะคะเผื่อว่ามีใครมาสวมรอย ของเราและเรากลายเป็นคนต่างด้าวโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะต่อไปก็คือพาสปอร์ตนะคะพาสปอร์ตอันนี้เป็นพาสปอร์ตของประเทศไทยนะคะเป็นรูปตาครุฑแบบนี้นะคะถ้าเราทำหายบางคนนะคะออกจากประเทศไม่ได้ อ่าแล้วก็ เข้าประเทศไม่ได้นะคะ ต่อไปก็คือรูปถ่าย อ่าคุณครูเอารูปถ่ายของนายกรัฐมนตรีมานะคะถ้าเอามาเรียนแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าหากว่าเราเอารูปถ่ายของเขามาตัดต่อหรือว่าใส่ข้อความที่ถูกใจแบบนี้อาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นยังไงคะ อ่าอาจจะทำให้เราเนี่ยต้องติดคุกติดตารางได้นะคะเพราะว่าเราไปเอาข้อมูลส่วนตัวของเขามาแต่ตรงนี้คุณครูใช้ในการศึกษานะคะเพราะว่านักเรียนทุกคนก็รู้จักกัน ต่อไป มาดู ข้อที่สอง ข้อที่สองคือกำหนดรหัสผ่าน กำหนดรหัสผ่านเพื่อไม่ให้คนอื่นเป็นยังไงเพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยเข้าไปใช้งาน หรือเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราได้อย่างเช่นถ้าเราทำงานในบริษัทแบบนี้นะคะเราก็ต้องอมีการตั้งรหัสผ่านคอมพิวเตอร์เรานิดนึงนะคะถ้าทำงานในธนาคารหรือว่า ทำเกี่ยวกับข้อมูลลับเป็นสายตำรวจแบบนี้ นะคะก็ต้อง ตั้งรหัสผ่านไว้กับคอมพิวเตอร์ของเราหรือว่าโทรศัพท์มือถือของเราก็จำเป็นเหมือนกันนะคะเพื่อป้องกันอะไรเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าไปดูเข้าไปเห็นอย่างเช่น รูปรูปถ่ายของเราที่ถ่ายไว้หรือว่า เราอาจจะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป ที่เราไม่อยากให้เพื่อนก็เห็นนะคะเราก็ควรตั้งรหัสผ่านไว้มีอะไรบ้างที่ควรตั้งรหัสผ่านไว้ก็คือมีโทรศัพท์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้หรือบางคนก็ก็จะมีการขีดแบบเป็นเส้นตัวตัว Z ตัว N ถ้าถ้าเป็นขีดเส้นแบบนั้นจะเดาง่ายนะคะ ตัว N ตัว Z ตัว สี่เหลี่ยมแบบนี้อาจจะเดาเดาง่ายนิดนึงแต่ว่าถ้าหากว่าตั้งเป็นตัวเลขเนี่ยจะเดายากนะคะต่อไป อ่าต่อไป อันนี้ก็คือการตั้งรหัสผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ มี Facebook ต่างๆก็คือก็มีรหัสเข้าสู่ระบบเหมือนกันนะคะ ต่อไป ข้อที่สาม ให้ออกจากระบบทุกครั้งหลังใช้งานอะไรบ้างที่เราต้องควรออก Facebook Twitter นะคะ อีเมล Hotmail ต่างๆของเราที่เรา เล่นแล้วก็เราไม่ได้ล็อกเอาท์ออกนะคะไม่ไม่ได้ออกจากระบบ จะเป็นยังไงถ้าเราไม่ออกจากระบบอาจจะทำให้ผู้อื่นเนี่ยมาใช้งานต่ออย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นนักเรียนเล่นเฟซในห้องคอมแบบนี้นะคะ เราเราเล่นอยู่สักพักหนึ่งหมดคาบเราไม่ได้ออกจากระบบต่อไปน้องก็มาเล่นต่อพอน้องมาเล่นต่อน้องเขาก็เล่นเฟซของเรานะคะแล้วไปทักคนนู้นทีไปทักคนนั้นทีโดยที่ ตัวเราเนี่ยไม่รู้ว่าใครเล่น Facebook เราอยู่นะคะแล้วแล้วอาจจะทำให้เกิดความเสียหายตามมาก็ได้นะคะ อ่าก็ควรป้องกันไว้นะคะออกจากระบบทุกครั้งหรือ ถ้าเราทำงานเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยที่เขาให้มีการกรอก กรอก อ่าลงทะเบียนแบบนี้นะคะแล้วก็เราให้คอมพิวเตอร์จดจำหรือว่าบันทึกข้อมูลไว้ในคอมพิวเตอร์ก็อันตรายเหมือนกันนะคะอย่างเช่น การเข้าเงินเดือนแบบนี้นะคะการเข้าเงินเดือน ก็ให้คอมพิวเตอร์จำรหัสผ่านแล้วสักพักหนึ่งคนอื่นก็มาปั๊บเขาก็เข้าได้เลยเพราะว่าเราสั่งให้คอมพิวเตอร์จำข้อมูลไว้นะคะอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะคะ ต่อไป ข้อที่สี่ ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสนะคะเพราะอะไรเพราะจะ ทำให้ เราปลอดภัยนะคะ และก็เป็นการป้องกันไม่ให้ ข้อมูลของเราเนี่ยถูกทำลายหรือว่าถูกแฮ็กไปได้นะคะ บริษัทหลายบริษัทเขาจ้างเลยนะคะ จ้างให้มา ใช้โปรแกรมป้องกันไวรัสเนี่ยไม่ให้ถูกแฮ็กไป นะคะ มีธนาคารกรุงไทยแบบนี้ธนาคาร ต่างๆนะคะเขาก็มีบริษัทเพื่อมาดูแลโปรแกรมของเขานะคะ รวมไปถึงองค์การ นาซา ต่างๆนะคะ ก็ก็มีนะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากให้คนอื่นเขาไปแฮ็กข้อมูล องค์การลับต่างๆ เอฟ บี ไอ อะไรที่เขาเรียกกันนะคะเขาก็ มีการป้องกันไวรัส เพื่อไม่ให้บริษัทเขาถูกแฮ็กนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง ของเราและการเอาแบบ โปรแกรมที่เป็นเบื้องต้นนะคะสำหรับป้องกันไวรัสก็จะมีประมาณนี้นะคะ ซึ่งคุณครูก็เคยใช้ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ร่มแดงนะคะ ร่มแดงกับ กับโน้ตนะคะ สามสอง แล้วก็ อ่ะต่อไปข้อที่ห้าก็คือขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหา เวลาเราเจอปัญหาอย่างเช่น เอาสำหรับเด็กๆนะคะ เวลาเราเล่น Facebook แล้วก็มีเพื่อนมาด่าเราใน Facebook หรือว่าเอารูปเราไป ไป ทำในทางที่ไม่ดีนะคะ สิ่งแรกถ้าหากว่าเกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ย คนแรกที่เราควรบอกก่อนเพื่อนเลยก็คือคุณครูประจำวิชาหรือว่าคุณครูประจำชั้นนะคะ ถ้าหากว่าเราไปบอกผู้ปกครองเราเลยแบบนี้นะคะ อาจจะทำให้เกิด เรื่องราว ขึ้นมาก็ได้ อย่างเช่น ทำไมคุณครูไม่รู้ ทำไมผู้อำนวยการไม่รู้แบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเรื่องเกิดขึ้นที่โรงเรียนเราก็ควรบอกคุณครูประจำวิชาหรือว่าคุณครูประจำชั้นก่อน ถ้าหากว่าคุณครูประจำชั้นแก้ไขไม่ได้อ่าก็อาจจะไปบอกผอ.นะคะ คุณครูจะไปบอกผอ.ถ้าผอ.แก้ไขไม่ได้อีก นักเรียนทะเลาะกันอีกนะคะ ก็อาจจะไปบอกผู้ปกครอง แล้วก็พอไปบอกผู้ปกครอง ผู้ปกครองทะเลาะกับผู้ปกครองอีก ทำยังไงทีนี้ ไป ไปที่โรงพักนะคะ ไป บอกตำรวจเลย ขึ้นไปแจ้งความที่ตำรวจเลย ตำรวจก็เอาไม่อยู่แล้ว ทำยังไงทีนี้ ขึ้นศาลเลยนะคะ ขึ้นศาลเลย อ่า เอาให้ถึงที่สุด สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้านล่างลิงก์เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า เรียนทุกครั้งเราก็ต้องมีคะแนนเก็บทุกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ